สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่จำเนียรลอตเตอรี่งวดวันที่ 16 เมษายน 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 เมษายน 29 22 15 13 85 68 18 53 57 69 จำเนียรลอตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่4ชุดคือ 29 15 13 68 ชนกัน2เจ้าแม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ 22 18 ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 85 53 57 69
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ